สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ข่าวอรุณอมรินทร์นะครับ วันนี้อังคารที่ สิบสาม สิงหาคมแล้วเป็นยังไงกันบ้างฮะ หยุดยาว สาม วัน
อืม
ไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างวันนี้เริ่มต้นทำงานวันแรกของสัปดาห์ด้วย
ค่ะ เมื่อไหร่จะถึงวันศุกร์
ใช่แล้ว
อุ๊ย
เพิ่งเริ่มเอง
หลายคนถาม
เพิ่งจะหยุดมา สาม วันพี่บีเออทำงานก่อนนะ
เอ อ
ค่
ทำงานหา
ค่ะ
ะ
เงินจะได้พอถึงวันหยุดปุ๊บ มีเงินไปใช้เดินทางเที่ยวต่อได้ครับ
อืมเช้านี้เนี่ยหลายคนอาจจะกำลังออกเดินทางนะ
ค่ะ
เราก็เป็นกำลังใจให้แต่ว่าเย็นนี้ค่ะ
อืม
หลังเคารพธงชาติ เรามีนัดกันกับตามอำเภอใจค่ะ ตามอำเภอใจไปกับตามอำเภอจานวันนี้เนี่ยพี่พลุพี่โนแล้วก็พี่มะปรางจะพาเราไปเที่ยวที่ไหนกัน
อ่า
เห็นงมๆแบบนี้หยิบขึ้นมา อุ๊ย
หืม
หอยอะไรอ่ะ
เฮ้ยหน้าตา
เฮ้ย ไม่เคยเห็นน่ะ
เนื้อเยอะด้วย
โอ
อืมดูแปลกๆแบบนี้
้
อ๋อ หอยกระสือค่ะ
อ่า
เออกระสือแบบไหนอยากจะรู้ว่าเขาเป็นหอยประเภทไหนเอามาทำอะไรกินก็ติดตามกันได้ในตามอำเภอจาน
โอ้มีขนมหวานด้วย
รวมถึงขนมหวานที่เห็นเนี่ยทำมาจากพืชนะ
ฮะ
ทำมาจากพืชค่ะ ชื่อว่าต้นชะครามนั่นเองเอามาทำเป็นลอดช่องน้ำกะทิ
อ๋อเหรอ เฮ้ยปกติเคยกินยำใบชะครามนะพี่บี
อุ๊ย ใช่ ๆ
อืม
เคยได้ยินค่ะ
เอามาทำลอดช่องได้ด้วยเหรอ
ได้ด้วยค่ะแต่เอามาทำเป็นวิธีไหนอะไรยังไง
อืม
ติดตามกันได้ค่ะ กันในรายการตามอำเภอจาน ทุกวันอังคาร หกโมงเย็นหลังเคารพธงชาตินะคะ ทางช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ ค่ะ
เออ
แล้วหลังจากจบรายการทุบโต๊ะข่าว ก็มีอีกหนึ่งรายการที่น่าติดตามค่ะ กับคลุกวงในถามตรงถามจริง กับสองผู้ดำเนินรายการมืออาชีพค่ะ อย่างพี่หมูพัชระพิมพา และพี่ใหม่อิทธิพันธ์บัวทอง จะมานำเสนอข่าวเจาะลึกวิเคราะห์ข่าวสารในแง่มุมต่างๆ
อืม
ทั้งด้านการเมืองเศรษฐกิจสังคมค่ะ แล้ววันนี้เนี่ยมีแขกรับเชิญสุดพิเศษเลย
ครับ
อย่างคุณไพศาลพืชมงคลค่ะ กรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีที่จะมาพูดคุยในประเด็นสุดร้อนแรง ไพศาลไม่เห็นทางรอดเศรษฐาสิงหาเปลี่ยนแปลงใหญ่
อุ๊ยตายแล้ว
อุ๊ย
ร้อนแรงไหมล่ะ
โอ้แล้วระดับวงในมาขุดมาคุยกัน
เบอร์นี้เลยเหรอ?
อืม
อืม
เออต้องมีอะไรดีๆแน่นอนฮะ
ใช่ค่ะ ก็ต้องติดตามกันนะคะ
ใช่
ในช่วงเวลาประมาณ สี่ทุ่มครึ่ง รับชมพร้อมกันได้ค่ะ ทั่วประเทศนะคะ กับรายการคลุกวงในถามตรงถามจริง ทางช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ หลังจบรายการทุบโต๊ะข่าวค่ะ
ค่ะ
อืม
มาดูคลิปนี้กันต่อเลยคุณผู้ชม รับรองว่าคุ้มค่าเน็ตแน่นอนค่ะ เพราะว่ากำลังแว้นๆแง้นๆกันอยู่บนท้องถนน
เออ ครับ
หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นไปดูกันเลยค่ะ
ถ้าเจอเจอคลื่นความร้อนเนี่ยแทบไม่ต่างจากกลุ่มประเทศที่อยู่ตรงตะวันออกกลางฮะอาจจะแตะระดับแบบ สี่สิบห้าสี่สิบหก องศาก็เจอมาแล้ว
ค่ะ
แล้วครั้งนี้ สี่สิบ องศาเริ่มแล้วนะครับคลื่นความร้อนเริ่มแผ่อิทธิพลทั่วยุโรปต้องเฝ้าจับตาเพราะว่าแต่ละปีก็มีผู้ผู้เสียชีวิตจากคลื่นความร้อนเป็นจำนวนมากด้วยครับ
ใช่ค่ะประเทศไทยของเราก็เช่นเดียวกันพอเห็นแบบนี้เนี่ยรู้สึกอะไรบางอย่างขึ้นในใจนะว่าพฤติกรรมมนุษย์นี่แหละที่ส่งผล่ให้อุณหภูมิของโลกของเราใบนี้เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปนะคะอาจจะต้องมีการเปลี่ยนพฤติกรรมแหละลดใช้ถุงพลาสติกมาใช้ถุงผ้าอะไรประมาณนี้อาขยับกลับมาบ้านเราประเทศไทยกันสักนิดหนึ่งทุกวงการค่ะมีขาใหญ่แม้กระทั่งวงการขายลอตเตอรี่ค่ะมีพ่อค้าหาบเร่คนหนึ่งเนี่ยเขาก็เอาแผงเร่ลอตเตอรี่เนี่ยไปขายตามสถานที่ต่างๆปรากฏเจอขาใหญ่ไม่พูดพร่ำทำเพลงรัวหมัดเท้าเข่าศอกซะยับเลยค่ะ
อืม เออ ใช เออ ครับ อืม คนอื่นเฉยเลย
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวจากเรื่องของการทับที่กันมาดูแขกไม่ได้รับเชิญกันหน่อยค่ะน้องตัวนี้สงสัยว่าอยากจะศึกษาหาความรู้เพราะว่าบุกไปที่อาคารเรียนแต่ว่าเจ้าที่ที่อยู่กันตรงนั้น
อืม ครับ
ทั้งคุณครูทั้งนักศึกษากรี๊ดกันสนั่นแบบนี้เลยค่ะ
เปียกหน่อยมงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อยมงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อย ท่านแน่ไม่ส่งซิกเลย โอ้โห
อืม
สองสี่เจ็ดศูนย์พี่บีทำอะไรอยู่ครับ
โอ้โหยังเป็นวุ้นอยู่เลยค่ะตอนนั้น
<laughs> เออต้องถามพี่ต้นแม้กระทั่งพี่ต้นเนี่ยก็ยังไม่เกิดนะ
ค่ะ
เออโอ้โหหลวงปู่อายุยืนก็สาธุขอให้หลวงปู่อายุมั่นขวัญยืนเป็นร่มโพร่มไทรให้กับสาธุชนไปนาน
ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ๆอืม
อ่ะ มาดูอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะถ้าหากว่าพูดถึงการตามหาบ้านให้น้อง
ครับ
พี่บอลกับพี่บีจะนึกถึงน้องไหน
อืม น้องหมาน้องแมว
น้องหมา
เออส่วนใหญ่ที่เราเห็นเนี่ยก็คือเขาจะตามหาบ้านให้น้องหมาน้องแมวถูกไหมคะแต่ว่าเหตุการณ์นี้ค่ะที่ขอนแก่นเขาตามหาบ้านคนที่สนใจอยากจะบูชาองค์พญานาคสีทองค่ะ
เออ
ประกาศตามหาบ้านกันแบบนี้เลยค่ะ
หาคน
ดูพื้นที่ดีๆนะว่าบ้านเราพอหรือเปล่าที่จะวางองค์ท่าน
ครับ
ไว้ตรงไหน
ถ้าบ้านไข่มุกไม่น่าพอค่ะ
อืม <laughs> พี่บอลอยู่บ้านจัดสรร
ค่ะ
เออเอาเอาหน้าบ้านนะทุบรั้วให้หมดเลยนะยังไม่พอเลย
พอไหม ค่ะ
โอ้ไม่ได้หรอก
อืม
เออ
ถ้าบ้านในเมืองอ่ะ
ใช
เอ่อ
ค่ะเอาพูดถึงเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปเที่ยววัดกันต่อเลยดีไหมคะคุณผู้ชมวัดพระธาตุดอยสุเทพเคยไปกันหรือเปล่าที่เชียงใหม่
ครับ โอ้โห เคยใช
สวยงามเนาะค่รั้งนี้เนี่ยเป็นอินฟลูเอนเซอร์ท่านหนึ่งค่ะไปเที่ยวที่วัดแล้วเขาก็ถ่ายคลิปมาว่าเขาได้ไปเที่ยวแล้วก็ไหว้สักการะบูชาแต่ว่าคนตาดีเขาดันไปเห็นว่าเอหลังด้านหลังของพี่อินฟลูเอนเซอร์ท่านนี้ค่ะมีฝรั่งนักท่องเที่ยวขึ้นไปยืนบนรอยพระพุทธบาทจำลองค่ะ
อืม
มันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่แบบนี้ค่ะ
อื มโอ้โหแต่ว่าดูกี่ทีไปกี่ครั้งก็ยังสวยงามแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์นะเออเพิ่มป้ายนิดหนึ่งก็จะช่วยว่าช่วยแก้ปัญหาได้แน่นอนนะครับเพราะว่าต่างชาติบางทีไม่เข้าใจวัฒนธรรมเราจริงๆนะฮะอ้าวเดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวนะครับช่วงหน้าพาลงใต้ไปที่เกาะหาดกะรนกันหน่อยหาดกะรนซอฟต์พาวเวอร์แต่เป็นซอฟต์พาวเวอร์จากเมืองนอกนะนี่นักท่องเที่ยวจากอินเดียมาเล่นร่มร่อนเล่นเสร็จปุ๊บจะชิ่งไม่จ่ายตังค์อ้าวสุดท้ายพอจะไปคาดคั้นเอาตังค์กับเขาพ่อก็เลยเปิดศึกกับเด็กขายร่มร่อนกลางหาดกะรนเลยครับ
อืม ค่ะ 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 อ้าว อ้าว
ผ่านไปกี่ปี ความห่วงใยยังคงไม่เปลี่ยน
ดื่มหน่อยนะครับแม่
ให้เซลวิต้าเป็นของขวัญที่ดีที่สุด เพราะเวลาสำหรับคนที่เรารักสำคัญเสมอ
เลือกไม่ถูกเลย
เลือกเลย แต่ต้องมีซุปคู่ด้วย
ทำให้หน่อยดี
แค่มีคนอร์ซุปอะไรก็ง่าย ทำอ่อมเหนือ แกงอ่อมอีสาน ทำต้มยำ แกงจืดก็ได้ คนอร์คู่ซุปคู่จานโปรดทั่วไทย
ในแบรนด์ทุกขวด มีคาโนซีน ซึ่งเป็นไดเปปไทด์เพราะที่แลบของแบรนด์เราค้นคว้าและวิจัยอย่างเต็มที่ ใหม่แบรนด์มีคาโนซีน ลองเลย
Vanish ทาคราบหนัก เบื่อกับคราบหนักที่ผงซักฟอกอย่างเดียวเอาไม่อยู่ไหม ทำให้ยากขึ้น ให้คราบแก้วมังกรแห้งติดเสื้อ หมดห่วง แค่เติม Vanish พลัง Oxy Action ช่วยขจัดคราบหนักโดยไม่ต้องขยี้ ดูนี่ ส่วนคราบตกค้างหลังใช้แค่ผงซักฟอก ใช้ Vanish เพียงหนึ่งช้อนกับผงซักฟอก พลัง Oxy Action เข้าสลายคราบที่ซักออกยาก ใช้ Vanish กับผงซักฟอกทุกครั้ง Vanish ให้การขจัดคราบยากเป็นเรื่องง่าย
เอนฟาโกรสมาร์ทพลัสสามมีสฟิงโกไมอีลินมากกว่าสูตรเดิม คุ้มกว่าเดิมเพิ่มปริมาณ
แค่ผมสวยเปล่งประกายก็ shine ได้ไม่ง้อเพชร ใหม่ Sunsilk Diamond Shine ด้วยเคราติน ช่วยบำรุงให้ผมเงางามกว่า ห้า เท่าทันที ผมสวยเปล่งประกายเหมือนเพชร Sunsilk Diamond Shine
ใหม่ Roller Coaster Corn ขนมกลิ่นข้าวโพดย่างทรงแท่ง อร่อยโพดโพด
ฉันเลือกผลิตภัณฑ์อย่างดีเพื่อปกป้องครอบครัว ใหม่ซันไลเนเจอร์แคร์สูตรอนามัยพร้อมส่วนผสม food grade และเทคโนโลยีแลมโนคลีน ช่วยขจัดคราบมันได้ดียิ่งขึ้น สะอาดมีอนามัยรักที่สุด แต่รักลูกมากกว่าจ้า ใหม่ซันไลเนเจอร์แคร์ Vanish ทาคราบหนัก เบื่อกับคราบหนักที่ผงซักฟอกอย่างเดียวเอาไม่อยู่ไหม ทำให้ยากขึ้น ให้คราบแก้วมังกรแห้งติดเสื้อ หมดห่วง แค่เติม Vanish พลัง Oxy Action ช่วยขจัดคราบหนักโดยไม่ต้องขยี้ ดูนี่ ส่วนคราบตกค้างหลังใช้แค่ผงซักฟอก ใช้ Vanish เพียงหนึ่งช้อนกับผงซักฟอก พลัง Oxy Action เข้าสลายคราบที่ซักออกยาก ใช้ Vanish กับผงซักฟอกทุกครั้ง Vanish ให้การขจัดคราบยากเป็นเรื่องง่าย
สัตว์อะไรวิ่งเร็วที่สุดในโลก
ทั้งคู่เหมือนกันแทบทุกอย่าง แต่จริง ๆ แล้วเขาต่างกัน ชมเสริมยูด้วย Enfagrow Gentle Care สูตรเฉพาะที่มี เอ็ม เอฟ จี เอ็ม พี เอช พี และมีแคลเซียมที่มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของเอนไซม์ในระบบย่อยอาหาร Enfagrow Gentle Care
เสร็จแล้ว แปะมือกัน อี เธอโอเคไหม
ไม่เลย เธอก็รู้มีเชื้อโรคอยู่ทุกที่
ไม่ต้องห่วง เรามีเดตตอล เดตตอล Dual Action ให้กลิ่นหอมสะอาดเหมาะกับเด็กและทุกคนในครอบครัว เดตตอล Dual Action
พี่ฟ้าเปลี่ยนหลายช็อต ช็อตผม glam ช็อต Gen Z ช็อตสายเกา ผมเลยช็อตเสีย ฟ้ามี Sunsilk Power Shot Treatment ใหม่ ด้วยพลังแอมพูเข้มข้น ช่วยฟื้นบำรุงผมเสียให้สวยปังในหนึ่งช็อต ลองฟรีล้านช็อตถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้
คัพเนี้ยมี moment อุ่นๆรออยู่ มีไออุ่นๆ เหมือนมังกรน้อยพ่นควัน มีแก้มป่องๆ เป่าน่ารักแบบปลาปากกระเป้า และมีคำอุ่นๆ ที่อร่อยเต็มครับ คนอโจ๊ก moment อุ่นๆ ที่เจอได้ทุกวัน
ทิลลี่บิ๊กบอมเวเฟอร์เคลือบช็อกโกแลตข้าวพองกรอบๆคาราเมลเยิ้มๆใหม่ทิลลี่บิ๊กบอม
Vanish ทาคราบหนัก เบื่อกับคราบหนักที่ผงซักฟอกอย่างเดียวเอาไม่อยู่ไหม ทำให้ยากขึ้น ให้คราบแก้วมังกรแห้งติดเสื้อ หมดห่วง แค่เติม Vanish พลัง Oxy Action ช่วยขจัดคราบหนักโดยไม่ต้องขยี้ ดูนี่ ส่วนคราบตกค้างหลังใช้แค่ผงซักฟอก ใช้ Vanish เพียงหนึ่งช้อนกับผงซักฟอก พลัง Oxy Action เข้าสลายคราบที่ซักออกยาก ใช้ Vanish กับผงซักฟอกทุกครั้ง Vanish ให้การขจัดคราบยากเป็นเรื่องง่าย
เอนฟาโกรสมาร์ทพลัสสามมีสฟิงโกไมอิลินมากกว่าสูตรเดิม คุ้มกว่าเดิม เพิ่มปริมาณ รังแครังแกฉัน ถ้าไม่ได้สิ่งที่ใช่ ดราม่ามาชัวร์เลือกแชมพูที่ใช่ เคลียร์ไอซ์คูเมนทอลใหม่ซูเปอร์วิตามิน สิบ เท่า ช่วยปกป้องจากรังแค มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์เคลียร์ทุกดราม่าปัญหารังแค
ผ่านไปกี่ปี ความห่วงใยยังคงไม่เปลี่ยน
ดื่มหน่อยนะครับแม่
ให้เซลวิต้าเป็นของขวัญที่ดีที่สุด เพราะเวลาสำหรับคนที่เรารักสำคัญเสมอ
จุดดำดื้อแก้ยาก จัดการด้วยนีเวียซูเปอร์เทนอัดแน่นด้วยซูเปอร์วิตามิน หนึ่งร้อย เท่า และไนอาซินาไมด์ช่วยลดจุดดำดื้อถึงต้นตอใน เจ็ด วัน พิเศษเพียง เก้าสิบเก้า บาท รีบไรฟ์เลย ถึง สาม กันยายนนี้เท่านั้น
หกโมงเก้านาทีนะครับคุณผู้ชมกลับมาช่วงนี้ดูชะตากรรมของผู้โดยสารคนนี้หน่อยจากผู้โดยสารกลายเป็นผู้ประสบภัยเพราะพี่วินมอเตอร์ไซค์เบอร์ห้าครับคือน่าจะเป็นวินเถื่อนนะพี่บีพี่ไข่มุกเพราะว่าคือมีอาการทั้งดีดมีอาการทั้งลุกลี้ลุกลนดูไม่น่าไว้ใจแต่แรกนะครับแต่พอเรียกมาแล้วอ่ะก็ต้องซ้อนท้ายเขาไปปรากฏพาไปเฉี่ยวชนจนล้มกลิ้งแล้วอาศัยจังหวะชุลมุนชิ่งหลบหนีไปทิ้งผู้โดยสารเอาไว้แล้วก็ยืนงงๆว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
อ้าว ทั้งนั้นเลยอ่ะ
ดูดูถ่ายรูปเป็นผมนะครับบ้านผมนะครับ พี่พี่จะห้าวพี่เสียเวลาไม่ได้นะเพราะพี่ขี่มอเตอร์ไซค์อ่ะพี่ขับวินพี่ดื่มเหล้าได้ยังไง แล้วพี่บอกว่าพี่เคลียร์จบแล้วพี่เคลียร์กับใครพี่เคลียร์กับคู่กรณี
นอกเหนือจากพรบจะขาดเนี่ยพาผู้โดยสารไปประสบเหตุไม่รับผิดชอบแล้วเป็นวินเถื่อนด้วยแล้วยังขับขี่ขณะเมาเหล้าด้วย
ค่ะหลายกระทงเลย
อืมอ่ะก็โดน ใช่อย่างที่พี่บีบอกเลยโดนหลายกระทงเลยค่ะมาดูเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นที่หาดกะรนกันบ้างมีนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็ไปเที่ยวปกตินี่แหละแต่ปรากฏว่าเป็นนักท่องเที่ยวสายบิดค่ะสายบิดที่ว่าไม่ใช่ซิ่งมอเตอร์ไซค์นะเออแต่เป็นบิดค่าเครื่องเล่นไม่ยอมจ่ายตังเครื่องเล่นพาราเซลลิงค่ะหลังจากนั้นเนี่ยผู้ประกอบการเขาก็เลยไปทักท้วงว่าเอ้ย
อืม อืม ครับ
you you ยังไม่ได้จ่ายตังค์นะแต่สิ่งที่นักท่องเที่ยวคนนี้ทำหันมาแจกกล้วยแล้วสาวหมัดใส่เลยค่ะ
อืม
ชาวอินเดียกลุ่มนี้เพราะว่ากลัวว่าจะไปตระเวนก่อเหตุแบบนี้ที่ไหนอีกค่ะ
ครับ
ค่ะ
อ๋อเออ
ค่ะการให้บริการแบบนี้คือเราให้บริการไปก่อนแล้วจ่ายเงินทีหลังก็มีความเสี่ยงกันว่าเขาจะอาจจะจ่ายหรือไม่จ่ายเงินเราก็ได้เหมือนกับเหตุการณ์ครั้งนี้เลยค่ะเป็นเด็กปั๊มค่ะเติมน้ำมันให้เขาเสร็จแล้วกำลังจะคิดเงิน
เออ อืม
สองพันห้าร้อย บาทรถกระบะคันนี้บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวจะจ่ายกับบัตรเครดิตนะหลังจากนั้นชิ่งเลยค่ะขับรถหนีเด็กปั๊มเขาเห็นท่าทีไม่ดีแล้วกระโดดเกาะตามหลังรถค่ะ
ครับ อืม
ค่ะเขาก็เลย
ใช่
อืม
กระโดดขึ้นไปแบบไม่คิดชีวิตแบบนี้
ครับ
แล้วพี่คนขับรถกระบะคะ
อืม
คลิปเหตุการณ์ชัดเจนนะ
เออ
มารับผิดชอบเถอะ
ไม่ต้องหนีนะเพราะยังไงคือไม่รอดอยู่แล้วถ้า
ค่ะ
ค่ะ
ตำรวจจะตามจริงๆก็ตามได้อยู่แล้วนะครับฝากด้วยกันละกันอย่าปล่อยให้คนที่เอาเปรียบคนทำมาหากินสุจริตแบบนี้มันลอยหน้าลอยตาอยู่ได้คนพวกนี้ไม่ควรจะมีที่ยืนในสังคมด้วยซ้ำนะฮะขยับมาดูเหตุการณ์นี้หน่อยชาวบ้านบอกเลยว่าเหตุการณ์นี้ไม่สงสารเลยแม้แต่นิดเดียวเป็นเหตุการณ์ไฟไหม้บ้านหนุ่มคนหนึ่งพี่บี
เอาทำไมอ่ะ
คือไม่สงสารเพราะว่าหนุ่มคนนี้เคยก่อเหตุหลอนยาไปเผาบ้านคนอื่นมาแล้วแล้ววันนี้ไฟไหม้บ้านตัวเองนะครับชาวบ้านก็เลยเชื่อว่าน่าจะเป็นกรรมตามสนองครับ
อืมแหมต่อให้กฎหมายจะทำอะไรเขาไม่ได้มากนะคะแต่เชื่อว่ากฎแห่งกรรมเนี่ยยุติธรรมเสมอค่ะอ่ะสลับมาดูเหตุสลดวันแม่กันหน่อยค่ะมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งอายุสิบสามปีกำลังจะแตกเนื้อสาวแล้วแต่ว่าคุณแม่ไม่ทันได้เห็นค่ะเพราะว่าน้องไปเล่นน้ำตกแล้วก็จมหายไปต่อหน้าคนในครอบครัวค่ะ
อืม เออ อืม
เป็นช่วงวินาทีที่เจ้าหน้าที่พยายามที่จะดำลงไปในน้ำตกแก่งคลองข้างคานค่ะซึ่งตรงบริเวณนี้เนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยววันหยุดที่ผ่านมาหลายว่ายน้ำไม่แข็งแล้วบริเวณจุดที่ไปเจอร่างน้องน้ำลึกเกินกว่าส่วนสูงน้องเนี่ยจะยืนถึงเบื้องต้นค่ะทางเจ้าหน้าที่ก็ได้นำร่างไปชันสูตรก่อนนะคะก่อนที่จะติดต่อญาติให้มันรับร่างไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ
อืม